อ่างทองบ้านฉันเรารักกันมันฉันพี่น้องทุกยากจับมือประคองฝ่าฟันภัยพองด้วยสามัคคีรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวรอยใจยึดเหนี่ยวชั่วนาตาปีมีงานรื่นเริงเต็มที่หัวใจเรานี้มีแต่รำวง รำวงอ่างทองจะรำจะร้องไม่เป็นรองใคร ยายาเขารักษาไว้รำวงของไทยสืบสานมั่นคงร้องรำกันให้ทั่วหน้าเสื้อลายเสื้อฟ้าเชิญมาตั้งวงสาวน้อยคอยพี่รำวงโอพ่อผิวโกงอยู่ที่อ่างทองนางรำสาวสวยคมคายยังขาดคู่กายออกมารำวงพี่หนุ่มวิเศษคอยโค้งเชิญสาวรำวงประคับประคองโพทองแสวงหาอย่ามัวชักช้านะพ่อเนื้อทองไอ้หนุ่มป่าโมกเขาจองชัยโยก็มองสามโค ก็มา รำวงอ่างทองขอเชิญพี่น้องออกมาร่ายรำหนุ่มสาวเข้ารำนำผู้กล่าวเยื้องอย่างงดงามหนักหนาสงกรานต์บุญกฐินอ่างทองคืนถิ่นกลับสู่ชายคารำวงทุกคนเรียกหาก้องเจ้าพระยา ต้องมา อ่างทอง อ่างทองบ้านฉันเรารักกันมันฉันพี่น้องทุกยากจับมือประคองฝ่าฟันภัยพองด้วยสามัคคีรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวรอยใจยึดเหนี่ยวชั่วนาตาปีมีงานรื่นเริงเต็มที่หัวใจเรานี้มีแต่รำวง รำวงอ่างทองจะรำจะร้องไม่เป็นรองใคร ยาย่าเขารักษาไว้รำวงของไทยสื สารมั่นคงร้องรำกันให้ทั่วหน้าเสื้อลายเสื้อฟ้าเชิญมาตั้งวงสาวน้อยคอยพี่รำวงโอพ่อผิวโกงอยู่ที่อ่างทองนางรำสาวสวยคมคายยังขาดคู่กายออกมารำวงพี่หนุ่มวิเศษคอยโค้งเชิญสาวรำวงประคับประคองโพทองแสวงหาอย่ามัวชักช้านะพ่อเนื้อทองไอ้หนุ่มป่าโมกเขาจองชัยโยก็มองสามโคก็มา รำวงอ่างทองขอเชิญพี่น้องออกมาร่ายรำหนุ่มสาวเข้ารำนำทุกกล่าวเยื้องอย่างงดงามหนักหนาสงกรานต์บุญกฐินอ่างทองคืนถิ่นกลับสู่ชายคารำวงทุกคนเรียกหาก้องเจ้าพระยา ต้องมา อ่างทอง
สวัสดีนะคะน้องๆและพี่ๆทุกคนโรงเรียนสามโก้วิทยาคมวันนี้พวกเรามาจากพรรคสเตฟานะคะ พวกเราจะมาแนะนำนโยบายเกี่ยวกับพรรคของเรา และสมาชิกของในพรรคนะคะ สมาชิกคนแรกนะคะนางสาวบุญพรสมจิตเป็นตำแหน่งประธานพรรค สวัสดีค่ะ คนที่สองนะคะนางสาวธัญพรแสงแก้วเป็นรองตำแหน่งประธานพรรคค่ะ คนที่สามนะคะนางสาวกนกวรรณเซ็งแซ่เป็นเหรัญญิกค่ะ คนที่สี่นะคะนางสาวบันทิตาใจเฉื่อยเป็นตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ คนที่ห้านะคะนางสาวโรชาอินทรีตำแหน่งประชาสัมพันธ์ค่ะ คนที่หกนะคะนางสาวพัญชนกอ่อนสุวรรณตำแหน่งประชาสัมพันธ์ คนที่เจ็ดนะคะนางสาวจิรชยาแซ่โคตำแหน่งปฏิคมค่ะ คนที่เจ็ดนะคะ นางสาวปัญญพรเทียมวิชาตำแหน่งปฏิคมค่ะ คนที่แปดนะคะนางสาวธิตาพรพระอบเหล็ก ตำแหน่งกิจกรรมนักเรียนค่ะ คนที่10นางสาวปันตะวันบุญผาตำแหน่งกิจกรรมนักเรียนค่ะ11นายอนุพัฒน์เกิดแก้วตำแหน่งกิจกรรมนักเรียนค่ะ12นายทาวินแจ้งกระจ่างตำแหน่งกิจกรรมนักเรียนค่ะ13นางสาวปัญญวราคงคายสารวัตรนักเรียนค่ะ14นายเมธิกรจิตกระจ่างสารวัตรนักเรียนค่ะ15นายพิรพัฒน์ลูกน้อยตำแหน่งสารวัตรนักเรียนค่ะ 16 นางสาวธิดาพรสังทองตำแหน่งกิจกรรมสารวัตรนักเรียนค่ะ 17 นางสาวคณิษฐานาคอิ่มตำแหน่งสารวัตรนักเรียนค่ะ 19 นายเดชดนัยสังทองตำแหน่งสารวัตรนักเรียนค่ะ 20 นายวรวิทย์ล้อมทองตำแหน่งสารวัตรนักเรียนค่ะ 21 นายวิชัยคุณสนใจนะคะตำแหน่งกรรมการ 22 นายศิรพัฒน์ชาวโพเอ็นตำแหน่งกรรมการ 23 นายทิวาสมาธิมงคลนะคะตำแหน่งกิจการ 25 นะคะ นายพิชยพรหมเนตรตำแหน่งกรรมการ และคนสุดท้ายนะคะ นางสาวพิรดาคงคาตำแหน่งกรรมการและเลขานุการค่ะ นโยบายของพรรคสเตฟานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ช่วยประกาศตามหาของหายนะคะ ถ้าสมมติน้องๆทำของหายให้ทักมาหาพี่ๆสภาได้เลยนะคะ พี่ๆสภาพร้อมประกาศหาให้ 2นะคะน้องๆผู้หญิงเนี่ยจะรู้ว่าในห้องน้ำอ่ะมันไม่มีผ้ากระดาษห่อผ้าอนามัยใช่ไหมคะแต่ว่าพรรคของเรานะคะ มีกระดาษห่อผ้าอนามัยให้น้องๆ 3ทางเดินรถตอนเช้านะคะ น้องๆที่เห็นว่าแบบมันต้องเข็นใช่ไหมคะ แต่ว่าพวกพี่เนี่ยขอกับอาจารย์ว่าให้ ขี่เข้าไปได้เลย แต่ว่าจะมีพี่ๆสภาคอยดูแลความปลอดภัยให้น้องๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเกิดอุบัติเหตุนะคะ 4 การจัดการแข่งขันกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตซอล บอลเล่ วอลเลย์บอล หรืออะไรต่างๆนะคะ พวกพี่จะทำให้นะคะ 5 ส่งเสริม LGBTQ นะคะ เช่นน้องๆที่เป็นเพศทางเลือกหรือว่าเป็นเพศที่3นี้นะคะ พวกพี่นะคะจะหากิจกรรมมาให้น้องๆ 16 6 นะคะ ตลาดนัดออนไลน์ น้องๆที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ตัวเล็กๆนะคะ พวกพี่จะสร้างเพจขึ้นมา ให้น้องๆเนี่ยได้หาให้ได้ขายของในเพจนะคะ 7 ขอเพลงตามสายนะคะ ตอนช่วงเช้าเนี่ยให้น้องๆทักมาหาพี่ๆได้เลย 8 แบบฟอร์มร้องทุกข์นะคะ อาทิตย์ละ1 ครั้ง ถ้าน้องๆอยากให้พวกพี่ปรับอะไรเกี่ยวกับโรงเรียนให้น้องๆส่งเข้ามาได้เลยนะคะ 9 การกระจายถังขยะ พี่ๆเนี่ยเห็นว่าถังขยะมันมีน้อยแล้วมันเป็นกลุ่มมาก เช่นหลังสแตนนี้ใช่ไหมคะ เราจะเห็นขยะเยอะมากๆเลย และพวกพี่จะเอาขยะที่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ยเอาไปกระจายทั่วๆนะคะ 10 นะคะ จัดเพิ่มที่นั่งให้น้องๆเนี่ยมีที่นั่งเพิ่ม จะได้ไม่ต้องไปแออัดอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ 11 หนังสือรุ่นของพี่ม.6 และน้องม.3 นะคะ อันนี้พวกเราจะทำไม่ได้นะคะ 12 นะคะ รับน้องปรับพื้นฐานม.1 13 นะคะ รับความคิดเห็นของน้องๆ เช่นน้องๆเนี่ยมีปัญหาด้าน การเรียนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ทักมาปรึกษาพี่ๆได้เลย 14นะคะ ดับกลิ่นของห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยน้องๆจะเห็นว่ามันมีกลิ่นที่แรงมากและมีกลิ่นคาวมากๆแต่ถ้าน้องๆไม่ช่วยพวกพี่นะคะโดยการราดน้ำอย่างเงี้ย น้องๆอ่ะก็จะต้องใช้แบบนั้นไปตลอดถึงพวกพี่ทำยังไงมันก็ไม่หายนะคะ 15นะคะอวยพรวันเกิดของพี่ๆน้องๆหน้าเสาธงได้นะคะ ถ้าอยากให้อวยพรใครอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ทักมาขอพวกพี่ๆได้ค่ะ พรรคพวกเรานะคะ ขอฝากนโยบายแล้วฝากเบอร์ 2ไว้เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้น้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ